มาเจอกันที่ อี พี สองนะคะ อัญมณีแดงนะคะ อัญมณีแดงแปดสิบบาทนะคะ คุณผู้ชม อัญมณีแดงแปดสิบบาทนะคะ แล้วก็ พลอยชมพูนะคะแปดสิบบาทคุณผู้ชม เพชรน้ำหนึ่งแปดสิบบาท คุณผู้ชมแสงเงินแสงทองก็แปดสิบบาทนะคะ นี่แสงเงินแสงทองแปดสิบบาทต้นใหญ่แล้วนะคะคุณผู้ชม แสงจันทราหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็ตัวนี้เป็น ซับอะไรนะ ซับมาเจริญสองร้อยบาทต้นนั้น ตรงนี้เป็นตระกูลอโกนิมานะคะ ตระกูลอโกนิมา อันนี้เป็นอะไรเนาะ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  สยามออโรราแปดสิบบาทนะคะ หยกกัญจนาหนึ่งร้อย เกร็ดมรกตร้อยห้าสิบบาทค่ะคุณผู้ชม กุมารทองสองร้อยนะคะ อืมแล้วก็ เพชรราชานะคะต้นนี้ร้อยห้าสิบบาท เพชรราชานะคะ แต่ว่านี้ไม่รู้ชื่ออะไรนะคะสองร้อย ก็มาทางนี้โหอันนี้ออมทองไอออมชมพูเลื้อยแล้วนะคะขึ้นหลักแล้วพันสอง ออมชมพูในกระถางสองร้อยนะคะหน้าวัวแคระ ร้อยยี่สิบ แก้วสารพัดนึกสองร้อยนะคะ นางกวักแคะ ร้อยห้าสิบบาทนะคะอันนี้แก้วสารพัดนึกนะคะตัวผู้ แล้วก็ช้อนเงินช้อนทองแปดสิบบาทค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นภูด่างงาช้างเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่ว่ามันมีหลายอย่างแปดสิบบาทค่ะ โอ้โห ช้างแดงสองร้อยห้าสิบแดงจริงๆค่ะคุณผู้ชม ช้างแดงแดงจริงๆ Super Red นะคะสองร้อยห้าสิบบาท โอ้โหแดงสวยมากมณีรุ่งเรืองนะคะสองร้อย สวยจริงๆเลยอ่ะ โอ้ยแดงจริงๆชอบมากแดงแล้วหวายนี่นะคะหวายพี่ก็จะขายต้นละสามสิบห้านะคะสามต้นร้อยนะคะคุณผู้ชม นะคะกล้วยไม้ตระกูลหวาย เยอะแยะเลยนะคะนี่ หวายนี่สามสิบสามห้าสามต้นร้อยนะคะ คุณผู้ชม อ่ะอันนี้เป็นอะไรนะยางนาป่ะ เดี๋ยวนะคะขอดู เออยางอินเดียสองร้อยนะคะ ยางอินเดียสองร้อย อืมถ้าต้นใหญ่เนี่ยสามร้อย ยางอินเดียนะคะ ตัวนี้จะเป็น ค้าค้ากาเหว่า ค้ากาเหว่านะคะ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ อันนี้จะเป็นค้านกยูงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะอันนี้ราคาไม่เห็น ค้าปีกนกสองร้อยห้าสิบ ค้าหางนกยูงร้อยห้าสิบ นี่จะเป็นอะไรบ้าง อ่าเดี๋ยวเราไปดู ลิ้นมังกรนะคะลิ้นมังกรแคระนะหกสิบบาทค่ะ อ่า โอเค พี่คะกล้วยไม้ที่ไม่ใช่หวายนี่ราคาตามนี้ใช่ปะแปดสิบบาทอย่างเงี้ยเหรอคะ
จ้าแปดสิบบาทคู่ละร้อยห้าสิบจ้า
อ๋อคู่ละร้อยห้าสิบแล้วข้างหน้านั่นล่ะคะ
ข้างหน้าสามห้าสามต้นร้อยนู่นนะลูกที่ตั้งนู่นนะนะ
จ้า
ถ้าเป็นเวนด้านี่ต้นละร้อย
อ๋อแวนด้าต้นละร้อยนะคะ
แปดสิบ
แล้วก็แปดสิบบาทโอเคนะนี่ แวนด้าร้อยหนึ่งนะคะแล้วก็มีแปดสิบบาทด้วยนะคะโอ้ยสวยมาก สวยจริงๆเลยนี่โอเคนี่แล้วร้านพี่เขามีดินถุงขายด้วยนะคะมีครบเลยนะคะกระถางก็มีนะคะมาไม่ยากนะคะ เลยโลตัสสามชุกมานิดเดียวอยู่ทางซ้ายมือนะคะคุณผู้ชม ยังไม่ข้ามสะพานไปวัดนางพิมพ์นะคะ คุณผู้ชมท่านใดสนใจนะคะ แวะมาได้นะคะคุณผู้ชม นี่กระถางสวยๆก็มีเดี๋ยวพาชมกระถางสวยๆเห็นไหม กระถางมีให้เลือกหลายแบบมีหลักด้วย โอเคนะคะคุณผู้ชมก็ เออเดี๋ยว พี่คะหนูขอเบอร์โทรหน่อยได้ไหมคะหนูจะใส่ในคลิป
เบอร์เบอร์โทรเอาเบอร์โทรลูกสาวเนาะ
ได้ให้โทรมาแล้วคุยรู้เรื่องอะค่ะ
จ้ะ
อ่าเบอร์อะไรคะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
สามเจ็ดแปด
สามเจ็ดแปด
ห้าสอง
ห้าสอง
เก้าสาม
เก้าสาม
ชื่อน้องรัฐจ้า
น้องรัตนะคะ
จ้าน้องรัฐจ้า
โอเคเบอร์โทรตามนี้นะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปแล้วก็คุณผู้ชมก็โทรมาสอบถามราคาแล้วก็ยังไงก็คุยกับทางร้านเขาได้เลยนะคะป้าพรก็แค่มาถ่ายทำคลิปเท่านั้นนะคะป้าพรก็จะไม่รู้ราคาอะไรมากมายเท่าไหร่ถ้าอยากรู้ราคาที่ลึกซึ้งมากๆโทรมาถามตามเบอร์ใต้คลิปเลยค่ะโอเคนะคะ